อีเวนต์ทุกวัน
ทุกวันแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายละครต่อด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปละครต่อเลย
มันทำให้เป็นสาเหตุที่เราป่วยด้วยใช่ไหมคะพี่
ด้วยอากาศด้วยครับเพราะว่ามันเดินทางรถบ่อย อากาศอยู่ข้างนอกก็ร้อนขึ้นมามันก็เย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันหนึ่งนอนได้นอนน้อย
โอ้ยน้อยมาก ปกติที่นอนน้อยอยู่แล้วก็น้อยกว่าเดิมอีก
กลัวจะซูนไปไหมพี่ผมงานหนัก
นานๆทีครับพยายามฝึกให้มันชินอยู่ครับ
แล้วจะหาเวลาพักผ่อนบ้างไหมคะพี่
นี่เนี่ยเดี๋ยวขึ้นบนรถก็พักผ่อนแล้วเนี่ย
ก็รถทับหลับเลยนะ
หลับแน่นอนเลย
ตอนนี้มีละครอยู่เรื่องคะ
ตอนนี้มีสองเรื่องครับก็ยังถ่ายไม่เสร็จก็คือ สุดท้ายแสนรักเนี่ยที่ถ่ายต่างจังหวัดแล้วก็เข้มหลุด
เรียกได้ว่าคิวเจ็ดวันหมดเลยใช่ไหม
เจ็ดวันครับเจ็ดวันครับ
นานไปถึงไหนคะปลายปียัน
ปลายปีน่าจะเสร็จทุกอย่าง น่าจะได้ชมต้นปีหน้าครับ
โอเคอ่ะ พี่โรมพี่โรม ว่ามี มันมีข่าวพี่โรว่าเหมือนแบบว่า
เนี่ย
คนติดใจในลุคแบบ
ในโลกไอ้เรื่องล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยเจ๊จัดให้
พีค
แล้วก็เลยเหมือนแบบว่ามีแฟน
จะมาเลี้ยงโลเรา
มีแฟนคลับแบบที่เป็นเกย์แล้วเรียบร้อยอยากแบบ
ว้าว
เออแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
เหรอ เอาว่าอย่างน้อยก็หมดตายแล้วชาตินี้ ก็เป็นในละครครับในเรื่องครับดีใจที่เล่นออกไปแล้วคนรู้สึกชอบรู้สึกรู้สึกอินในตัวใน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  ในตัวละครก็ขอบคุณมากๆแล้วกันครับ
เรื่องเกย์อยากเล่นเป็นจริง
อย่าเลย
พี่โรแฟนคลับมีมาแปลกๆเออมาเม้นแบบลักษณะแบบอะไรอย่างเงี้ยมี
ยังไม่ค่อยเจอครับ มีคนบอกว่า เกย์เหมือนกับฉันอีกนะอะไรอย่างเงี้ย
ณตอนนี้มีใครเสนอเงินมาให้ไหมพี่
อะไรนะฮะ
มีใครเสนอเงินมาให้ไหม
ไม่มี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 
เออเออเออ
อย่างแฟนคลับคนที่ที่เสนอมาเงี้ยค่ะจะตอบกลับเขาไปว่าไงบ้างพี่
ไม่ไม่มีไม่ไม่
ถ้าพี่โรเกิดนะพี่ เอฟ ซี ป่ะคะพี่
ทำงานเองดีกว่า
อะไรนะ
ทำงานเองดีกว่า
ดีกว่า
ไม่ได้ซีเรียส
เก็บตังค์ไว้ทำบุญดีกว่าครับ
แต่ว่าฐานแต่ว่าฐานแฟนคลับเราก็เยอะขึ้นใช่ไหมคะพี่
ดีครับ ก็ถือซะว่าเอาเอาตรงนั้นเนี่ยมาช่วย มาช่วยเป็นกำลังใจให้โรมในการทำงานต่อไป
พี่โรมคะแต่เขาก็มีกระแส ว่าอยากให้อเวนเจอร์จัดให้มีต่อภาคสองแต่ว่าอยากจะให้ตัวเอกอะเป็นตัวพีนะคะพี่ออกแนวเกย์ไปเลยอย่างเงี้ย
โอ้ยมันยากเลยนะ
แบบ
มันยากเลยนะ
เหมือนแบบว่า
ต้องถามเจ้ดูแล้วกันว่าเจ้อยากให้เป็นแบบไหนแค่เรื่องนี้เจ้ยังเขียนตั้งสองปีเลย
ถ้าสมมติว่า วงการละครไทยจะเปลี่ยนเป็นการพลิกบทบาทแบบมีเกย์เกย์ได้กับเกย์อย่างเงี้ยค่ะพี่พี่จะโอเคปะเหมือนแบบ
มันก็เป็นอีกหนึ่ง มันก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของวงการละครที่ทุกคนอยากเห็นและชอบ
แต่เป็นพี่อยากจะทำไหมคะ
ผมทำได้อยู่แล้วนะไม่ใช่ผมอยากจะทำผมทำได้อยู่แล้วให้เล่นผมก็เล่นครับ